สวัสดีครับ วันนี้มาทำก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ ที่แล้วก็หิวมาก็ไม่ได้ทำตามสูตรวันนี้เรามาทำตามสูตรของ ก๋วยเตี๋ยวที่พี่กิ๊กส่งมาให้นะครับพี่กิ๊กก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเมืองจันท์หมูเลียงเมืองจันท์นะครับ ก็จะมีสูตรเขาเรียกว่าสูตรโบราณจาก จันทบุรีนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยว หมูเลียงเมืองจันท์นะครับ เป็นสูตรโบราณ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีบอกนะครับ เส้น เส้นจันทร์นะครับ เส้นหมี่แล้วก็เส้นบะหมี่แล้วก็เส้นมาม่านะครับ ก็มี หลายอย่างที่จะให้เราเลือก อันนี้พี่กิ๊กส่งมาให้เรา ทั้งหมดสี่ห่อครบทุกเส้นเลยนะครับ ก็วันนี้จะมาทำเส้นหมี่นะครับ วันนี้จะมาทำเส้นหมี่ก่อนอื่นเราก็มา ดูส่วนผสมที่จะทำให้ถูกตามวิธีของเขานะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ผงซุปหมูเลียง อันนี้เป็นผงซุปเราจะใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมี หมูอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี หมูลูกชิ้นที่เรา ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมี เส้นหมี่ครับ อันนี้เราก็ไปแช่ไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที มันก็จะนิ่มนิ่มนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ นิ่มนิ่มแล้วนะครับ อันดับแรกเราก็ไปใส่อันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ตามสูตรเข้ามานะครับ อันนี้สูตรนี้เราใส่เข้าไปในนี้ เพราะน้ำตัวนี้เดือดแล้วเราก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับ ใส่ไปเลย เพื่อให้มันหอมเป็นสูตรดั้งเดิมของเขาเนาะ เป็นสูตรโบราณนะครับ เข้มข้นเลย เทไป อย่างนี้นะครับ โอเค นิ่งๆอ่าต่อไปก็ ต่อไปเราก็มาใส่แล้วก็ เรื่องผักแล้วก็ ผักแล้วก็แล้วแต่เราจะใส่ว่าจะเอาผักอะไรมาใส่เนาะอาจจะเป็น ผักบุ้งอะไรตามที่จริงก็จะให้ใส่ผักบุ้งตามสูตรของเขาโดยตรงเนาะโดยแท้จริง อันนี้เราก็หมูมันสุกแล้วไม่ต้องไปต้มนานหมูนะครับ แล้วก็ใส่ เส้นหมี่เข้าไปเนาะ ใส่เข้าไปเลยนี่เส้นหมี่ใส่ไปเลยหมดเลยนะครับ ไม่ต้องรอไม่ต้องรอนะครับ เส้นหมี่ไปนะครับ แล้วก็คนไปนะครับ อันนี้จากสูตรทางเมืองจันท์นะครับเขา พี่กิ๊กส่งมาให้เราก็ดีใจวันนั้นทำมารอบหนึ่งแล้ว ก็รู้สึกอร่อยมากนะครับ ถ้า ถ้าเรารู้ว่ามันสุกแล้วใช่ไหมมันสุกเรียบร้อยแล้วก็ปิดแก๊สไปเลยนะต่อไปเลยมา เรามาใส่ อ่าต้นหอมผักชีนะอันนี้เป็นต้นหอมผักชีเราเตรียม ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็โรยเข้าไป อยู่ที่เราชอบนะครับ พี่น้อง เราชอบให้มันอร่อยเราก็ใส่ไปเยอะๆเลยถ้าผมชอบผมก็ใส่ไป ใส่ให้หมดเลยเนี่ย เพราะเราชอบนะครับ อันนี้อยู่ที่เราชอบนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือกระเทียมเจียวนะครับใส่เพื่อให้มันหอมได้รสชาติ อ่าให้มันมันหอมนะครับให้มันมันใส่ไปให้หมดเลยนะครับ ใส่ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นถั่วนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นถั่วนะครับเป็นถั่วนะครับ ก็ใส่อยู่ที่เราชอบว่าเราจะต้องใส่มันให้หมดหรือเปล่าแค่นั้นนะ ซึ่งเราชอบถั่วเราก็ใส่ไปให้หมดนะครับ ผมจะใส่ให้หมดเลยนะครับเพราะคือชอบเราชอบ อันนี้อันนี้สำคัญเลย <laughs> พี่กิ๊กบอกอันนี้เผ็ดมากอย่าใส่เยอะนะ พี่ก็ไม่ค่อยกินเยอะนะครับผมก็ไม่ค่อยกินพริก เผ็ดอะไรก็ใส่ให้มันเป็น หอมอ่ะเพราะมันเป็น เขาเรียกอะไรพริกอะไรนะ แล้วก็ใส่ไปเป็นพิธีนิดหน่อยนะครับใส่ใส่เข้าไป ใส่มากเดี๋ยวมันเผ็ด <laughs> พอแล้วแค่นี้แล้วก็ ก็คนให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็คนให้มันเข้ากัน นี่ไงก็เป็นรสชาติ คือน้ำมันเดือดมันร้อนแล้วเราก็ต้องปิดแก๊สเพื่อให้ อ่าผักอย่างเงี้ยเรามาใส่ทีหลังจะให้มันผักมันเปื่อยเนาะเราก็ ชอบกินผักที่มันอร่อยอร่อยนะครับ กินแล้วผักมันจะได้อยู่กับเรา ก็เป็นอันว่าเสร็จ ก็เป็นว่าเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็เตรียมถ้วยมานะครับ เตรียมถ้วยมา สักหนึ่งถ้วยแล้วก็ จัดไปเลยนะครับอันนี้เราถ้วยเราเรา พอได้ที่แล้วก็ถ้วยมาแล้วก็ใส่ใส่ตักใส่ไปเลยพี่น้องแล้วก็กินได้เลย ตอนนี้เตรียมแล้วหิวแล้ว หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว ครับ
เทให้หมด
โอ้โหน่ากินมากอ่ะพี่น้องอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะไม่รอละรีบตักรีบตักรีบตัก <laughs> นี่ไงก๋วยเตี๋ยวจากจันทบุรีนะครับ เทหมดเลยพี่น้อง <laughs> เทหมดเลยนะครับตอนนี้เราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยว หมูเลียงเมืองจันท์ นะครับจันทร์เป็นสูตรโบราณนะครับจากจันทบุรีนะครับก็มี นี่นี่ก็มี มีส่วนผสมเนาะทางนี้ก็จะมีส่วนผสมของเขาแต่พี่กิ๊กเขาเขียนมาเป็นต่างหากว่า ให้เราต้องใช้ใช้อะไรบ้างอันนี้เห็นไหมพี่น้องเนี่ยเขาจะมีเตรียมให้ทุกอย่างนะครับของเขาถ้าเป็น อย่างนี้นะครับก็จะมีหลายเส้นก็ฝากด้วยครับก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเมืองเลียงเมืองจันทบุรีนะครับสูตรโบราณจากจันทบุรีอันนี้ก็ ขอบคุณพี่กิ๊กนะครับที่ส่ง ขอบคุณพี่พี่กิ๊กอีกรอบหนึ่งนะครับที่ส่งก๋วยเตี๋ยวมาให้นะครับถึง เป็นเป็น ของขวัญเนาะหรือเป็น สิ่งของที่เรากินได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณ อ่าลูกชายแอบมาทำกินสองห่อไปแล้วพี่กิ๊ก <laughs> ลูกชายแอบไปทำกินอีกสองห่อ เช้ามาเหลือห่อเดียวเลยต้องมารีวิววันนี้ <laughs> อร่อยมากจังบอกอร่อยมากเลยอะ <laughs> นะครับเมื่อคืนก็แอบมาทำนะครับวันนี้ขอบคุณพี่กิ๊กนะครับที่ส่งมาให้นะครับวันนี้ขอบคุณแก๊งซี่ซี่ทุกคนขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ ให้เรามีอะไรกินดีๆเนาะไม่ว่าจะเป็น อะไรกันแล้วแต่เล็กๆน้อยๆมันเป็นทุเรียนทอดอะไรกันแล้วพี่กิ๊กก็พยายามโอนพยายามส่งมาให้พี่สุทัยได้กินได้ทานให้ครอบครัวได้กินได้ทานกันวันนี้ก็รู้สึกขอบคุณ พี่กิ๊กแล้วก็แก๊งซี่ซี่ทุกคนครับพี่ใหญ่ใจดีก็พี่โมของเราด้วยนะครับขอบคุณมากมายสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนคลิปวันนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้พี่สุทัยชาแนลด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปเราพยายามหาคลิปมา สร้างสรรค์ให้ท่านผู้ชมแล้วก็แฟนๆ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูได้ชมกันต่อไปนะครับวันนี้ก็ตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สายอะไรเต็มคอ
<laughs>